สวัสดีครับ วันนี้ <coughs> วันอาทิตย์นะครับ วันหยุดนะครับ วันนี้เรามา เคลียร์ขวดนะครับ เคลียร์ขวดที่เราเก็บไว้นะครับ เก็บไว้ขาย เก็บไว้ไปหาเลาะเก็บนะครับเดี๋ยวที่หอพัก คนงานนะครับ เขากินขวดกินน้ำเป็นขวดนะครับ วันนี้เราเก็บมาสะสมมาได้2 อาทิตย์นะครับ วันนี้แยก ไว้ขายนะครับ เก็บเล็กผสมน้อยนะครับ ขวด ถึงแม้จะ ไม่เยอะนะครับ แต่ว่าเราก็ หามาด้วย ความขยันของเรานะครับ ตอนนี้เรามาแยกขายนะครับ แม้แต่ ร้านซื้อของ เก่านะครับ เขาร่ำเขารวยก็เขาเริ่มต้นมาจาก การที่หาเก็บ แล้วเอาไปขายนะครับ เริ่มต้นจากหาเก็บแล้วไปขาย ต่อมาเขาก็ ไปหาเลาะซื้อนะครับ ไปขายแล้วก็ต่อมาเขาก็ต้อง ไปเช่าที่นะครับ เพื่อไปเปิดร้านซื้อของเก่านะครับ เขาจะร่ำรวยนะครับ ง่ายไวนะครับผม ซื้อของเก่านะครับถึงจะมา โลไม่กี่บาทนะครับ แต่ว่าหลายๆ ขวดมันก็ได้เยอะนะครับผม แม้แต่ ผมไปเห็นคลิปแม่คนหนึ่งบอกว่าเก็บขวดขายซื้อของเก่าขาย นะครับ รับซื้อของเก่าขายก็ส่งลูกเรียนปริญญา ครับ จบปริญญานะครับ ผมก็เลยโอ้โหมันได้ขนาดนั้นเลยครับ ผมก็เลย เลาะหาเก็บขวดนะครับ ที่เขาทิ้งเขากินแล้วเขาไม่ใส่ใจแล้ว เราก็ไปเก็บเอามาบางคนก็ให้มานะครับ ก็ให้มาเราก็ไปเก็บเอามานะครับ เตรียมขายวันนี้ นะครับ ก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็ เราก็เคลียร์แยกนะครับ เป็นอย่างๆโลไม่กี่บาทหรอกครับ แต่ว่า อันเราไม่ลงทุนเยอะ เราลงแรงกายแรงใจของเรานะครับ อันนี้ครับ เราจะ แยกนะครับ บีบเพื่อมันให้น้ำหนักมันได้นะครับ บีบให้มันเล็ก นะครับผมแค่นี้แหละครับ